กลับมาดูตัวเราตัวพูดตัวพากย์อีกครั้งค่ะ
อืม ก็หมายความว่าเราอะเอาเราไปรู้เนาะไปรู้เวทนาก็รู้ว่าเออเราเห็นเวทนานะเห็นไหมตัวบทน่ะเฮ้ยเวทนาเป็นอย่างนี้นะเฮ้ยตอนนี้มันเฉยๆนะเราเห็นอารมณ์เฉยๆนะเฮ้ยตอนนี้เห็นว่ามันคิดนะแต่เราไม่เห็นตัวรู้น่ะที่มันบ่นอยู่ข้างในอ่ะ ไอตัวพากย์ลึกๆอ่ะที่อยู่ข้างในอ่ะไอตัวเนี้ยเขาเรียกว่าผู้รู้ที่พูดได้ รู้จริงๆนิ่งเป็นใบ้ รู้ที่พูดได้คือรู้ไม่จริง ตัวเนี้ยเป็นตัวความคิดเป็นตัวสังขารที่มันปรุงแต่งว่าเป็นผู้รู้ เพราะมันออกไปรู้เรื่องทุกอย่าง แต่มันไม่รู้ว่าตัวมันนี่แหละ คือสิ่งที่ปรุงแต่ง แต่ถ้ามันกลับมารู้ที่ตัวมันหรือรู้ที่ตัวเราอ่ะเพราะตอนนั้นเรายึดยึดตัวนั้นเป็นเราใช่ไหมยึดผู้รู้ตัวนั้นเป็นเราทีนี้แม่ครูก็เลยใช้ภาษาว่ากลับมารู้ที่ตัวเรา เมื่อกลับมารู้ที่ตัวเราว่าไอ้ตัวเราผู้พูดผู้พากย์เนี่ยคือสังขารปรุงแต่งมันก็จะพ้นไปจาก ตัวเรา เมื่อพ้นไปจากตัวเราและอะไรล่ะที่รู้ว่าพ้นไปจากตัวเราไอ้นี่แหละธาตุรู้ แต่ตอนนี้พวกเราเห็นอย่างอื่นเป็นสังขารหมด แต่พวกเราไม่เห็นตัวเราถูกไหม ว่าเป็นสังขารปรุงแต่ง พอพอเข้าใจไหม ฮะ มันปรุงขึ้นมาแต่ถ้ามันไม่มีความสงบของใจอ่ะมันไม่มีทางเห็นตัวนี้เลย เราแค่มานั่งสมาธิชั่วโมงนึงปฏิบัติยิกยิกยอกยอกอย่างอย่างทั่วไปน่ะไม่มีทางจะเห็นแค่สิ่งที่ถูกรู้ แล้วก็มีตัวเราเป็นผู้รู้ แต่ไอ้ที่จะเห็นตัวเราเป็นผู้รู้เนี่ยต้องกัดจิตจดจ่อต่อเนื่องไม่ขาดสายทั้งวันทั้งคืน มันถึงจะไปรู้ผู้นี้และถึงจะทำลายผู้นี้ได้ นั้นกำลังของความสงบต้องมากขนาดไหน เข้าใจตรงนี้ไหมความสงบของใจอ่ะที่ไม่ส่งจิตออกนอกต้องมากถ้ายังวุ่นวายเรื่องชาวบ้านวุ่นวายเรื่องคนอื่นแม้กระทั่งวุ่นวายเรื่องการอ่ะอยู่คนเดียวแล้วก็เปิดฟังธรรม ฟังโน่นฟังนี่ฟังคนนั้นเทศทีคนนี้เทศทีไม่มีทางที่จะพบผู้รู้ ไม่มีทางเลยเราก็จะเห็นแต่สิ่งที่ถูกรู้แต่ยังมีตัวเราเป็นผู้รู้อยู่ พวกนี้ต้องใช้ความสงบใจเป็นอย่างมากต้องวิเวกสันโดษสงบสงัด และถ้าเป็นมืออาชีพแล้วเวลาที่มันกระทบเขาจะเห็นผู้รู้อยู่ตลอดเวลานั่นคือมีมืออาชีพเต็มร้อยแล้ว แต่เรายังไม่ผ่านขั้นตอนนั้นกัน ที่นั่งเนี่ยชี้ได้เลยว่าใครอยู่ตรงไหน แทบจะไม่มีใครเห็นผู้รู้เลย เห็นบ้างแค่เป็นบางขณะแต่ไม่ได้จดจ่อกับผู้รู้ที่พูดได้เข้าใจปะ เราไม่ได้จดจ่ออยู่ตรงนี้เพราะว่าสติมันไม่ต่อเนื่อง มันขาดสายมันแล้วไม่จดจ่อส่วนใหญ่เราจะไปทิ้งรู้สิ่งที่ถูกรู้ แล้วก็มีเรื่องราวขึ้นมาแล้วเราก็กลับมาฐานแล้วก็เรารู้สิ่งที่ถูกรู้มีเรื่องราวขึ้นมาแล้วก็กลับมาฐานเราทำกันอยู่แค่นี้ ตรงไหนที่เราเข้าถึงผู้รู้ ฮะตรงไหน ถ้าไม่รู้ที่ผู้รู้พ้นทุกข์ไม่ได้นะ พ้นทุกข์ไม่ได้ ไม่มีทางพ้นทุกข์ได้ เพราะมันต้องมารู้ตัวผู้รู้และปล่อยวางผู้รู้มันถึงจะพ้นทุกข์ได้ประการเดียวเท่านั้น มีต่อมแห่งผู้รู้ที่ไหนก็มีอวิชชาที่นั่นนั่นคือการเกิด ต้องตั้งมั่นขนาดไหน ฮะต้องสละโลกขนาดไหนถ้ายังคิดเรื่องโลกอยู่คิดเรื่องคนนั้นคิดเรื่องคนนี้เป็นห่วงคนนั้นเป็นห่วงคนนี้ไม่มีทางมึงได้เป็นแค่คนดีในสังคม ได้ประกาศเกียรติบัตรไปติดข้างบ้านมึงอ่ะ คนดีแห่งประเทศไทย ได้แค่นั้นแหละมันก็กลับมาเกิดใหม่ ก็มารับใบประกาศใหม่ มันคงชอบใบประกาศกันนะกูว่านะ เออก็ไม่ยังไม่ยอมไม่ถอดถอนจากตรงนี้กันเหลือเกินเนาะ ใบประกาศเกียรติคุณเนาะคุณงามความดีเนาะ สีบ้านสีเมืองเนาะ <laughs>